สามบราซิล ตั๋ว เมืองกาญจน์ ไทยลีกหนึ่ง ก็ต้องยอมรับนะครับในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่สร้างสีสันในข่าวข่าวการเติมหรือการบรรจุนักเตะสู้ศึกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคึกโครมมากๆสำหรับฟุตบอลในศึกแชมเปี้ยนชิพ ล่าสุดนะครับ ทีมอย่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ก็คว้าตัวรวบรวมดาวเตะบราซิล เข้าไปรวมกลุ่มกันถึง สาม คน โดยทั้งสามรายจะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวพวกเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากรายแรกเลยนะครับ รายแรกก็คือเจ้าเอดิสันไคออนนะครับ เจ้าตัวตอนนี้อายุ สามสิบ ปีนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วนะย้ายมาในเลขสองนะครับ มาช่วยทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ เจ้าตัวลงไป สิบสี่ นัดนะครับ ยิงไป แปด ลูก แล้วก็ช่วยแอสซิสต์อีกหนึ่งลูก รายต่อไปนะครับเป็นเลอันโดอัสซัมเซานะครับ เลอันโดอัสซัมเซาตอนนี้เจ้าตัวอายุ สามสิบห้า ปี สังกัดที่เล่นในเมืองไทยเนี่ยผ่านประสบการณ์ในการเล่นลีกเมืองไทยมามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ชลบุรี เอฟ ซี ศรีสะเกษ เอฟ ซี เอส ซี จี เมืองทอง แอร์ฟอร์สนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี และสุดท้ายก็เล่นให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองครับ และนักเตะบราซิลรายที่สามนะครับที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ก็เป็นเจ้าโจนาธานเฮสนะครับ โจนาธานเฮสตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ แข้งบราซิลรายนี้นะครับก็เคยเล่นในลีกไทยมากมายหลายทีมเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ที ประจวบ เอฟ ซี เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี บี จี ปทุม เอฟ ซี และในฤดูกาลล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็เล่นในทีมตราด เอฟ ซี นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสามขุนพลบราซิลนะครับที่เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดจะใช้สู้ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ก็คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าปีนี้ทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดก็เป็นเจ้าบุญทุ่มแห่งศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ไปแล้วนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ฉะนั้นฟุตบอลอีกหนึ่งรายการที่คนไทยเราน่าจะ ติดตามก็คือศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship นะครับ หรือไทยลีกสองเองนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ ขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการทำทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ในศึก ไทยลีกสอง นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ